สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับคุณนำค่ะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องราวของวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีอยู่นะคะ โดยวันนี้นะคะจะเป็นการก้าวเข้าสู่เนื้อเรื่องคร่าวๆของพระอภัยมณีกันแล้วเนาะอ่าเพราะว่านะคะเรื่องราวจริงๆที่นักเรียนจะต้องเรียนเนี่ยนะคะจะเป็นในช่วงตอนของกำเนิดสุสาครนะคะ แต่ทว่านะคะก่อนที่เราจะไปพูดถึงตอนนั้นนะคะ เรามาพูดถึงจุดกำเนิดของพระอภัยมณีมาดูซิว่าเรื่องราวช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปถึง กำเนิดสาครนะคะ อ้าว เนื้อเรื่องโดยย่อนะคะ ก็จะเป็นการกล่าวถึงการผจญภัยของพระอภัยมณีนะคะ ที่ ออกจากบ้านจากเมืองเนี่ยเพื่อไปร่ำเรียนวิชากับน้องชายค่ะ ก็คือศรีสุวรรณ ซึ่งพระอภัยมณีนะคะ เรียกเรียนวิชาเป่าปีนะคะอ่าซึ่งเป็นวิชาที่นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับการปกครองเลยแต่อย่างใดนะคะ และศรีสุวรรณเนี่ยก็ เลือกเรียนวิชากระบี่กระบองนะคะ ซึ่งเป็นวิชาในการสู้รบนะคะ ไม่ได้เรียนเรื่องราวที่เกี่ยวกับการปกครองเลยนะ ซึ่งนะคะมันก็ไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับท้าวสุทัศน์ผู้เป็นพ่อ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ท้าวสุทัศน์นะคะ ต้องการที่จะให้ลูกชายทั้งสองคนเนี่ยออกไปร่ำเรียนวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับการปกครอง เพราะว่าพระองค์เนี่ยนะคะ ก็ชราลงทุกวันนะคะ ก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะคะ วันใดที่พระองค์ไม่อยู่แล้ว หรือวันไหนที่พระองค์เนี่ยปกครองเมืองรัตนาไม่ไหวนะคะ ก็จะฝากฝังให้ลูกชายทั้งสองคนเนี่ยนะคะ คนใดคนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาครองราชสมบัติแทนพระองค์ ดูแลบ้านเมืองแทนพระองค์ ก็เลยตั้งใจที่จะให้ลูกละอ่าลูกชายทั้งสองเนี่ยออกไปร่ำเรียนวิชาที่เกี่ยวกับการปกครอง แต่ทว่านะคะ ความชอบของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพระอภัยมณีเนี่ยนะคะ ชอบในการ ร้องรำทำเพลงเป่าปี่ก็เลยไปเรียนวิชาเป่าปี่ศรีสุวรรณก็ไปเรียนวิชาทางการสู้รบนะคะ ซึ่งไม่ใช่ที่ที่ จะมาปกครองบ้านเมืองได้เลยเนาะเพราะวิชาสู้รบเนี่ยมันถือเป็นวิชาของทหาร วิชาเป่าปี่เนี่ยมันก็ถือเป็นวิชาที่เพื่อความบันเทิงอะเนาะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการปกครองเลยใช่ไหมอ่า ท้าวทัศน์ก็เลยไม่พอใจค่ะ ก็เลยตัดสินใจขับไล่ค่ะ ทั้งสองเนี่ยออกไปเลยออกไปจากบ้านจากเมืองเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะว่าโกรธมากปูดไปฟืนเป็นไฟเลยนะครับ ไม่ชอบที่ลูกทั้งสองคนเนี่ยเรียนวิชาอะไรก็ไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับที่จริงต้องการเลย ก็เลยไล่ออกจากบ้านไปเลยกูใจร้ายพอตัวเลยนะเนี่ยท้าวสุทัศน์นะคะ แค่ลูกไม่เรียนตามที่จริงต้องการเนี่ยก็ให้ลูกจากบ้านแล้วดูสินะคะใจร้ายพอสมควรเลยนะคะอ่า ทั้งสองนะคะก็ออกจากบ้านจากเมืองนะคะออกไประหกระเหเร่ร่อนต่างๆนานาผจญนู่นผจญนี่ นะคะเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเลยนะคะในช่วงของพระอภัยมณีนะคะเป็นช่วงแรกนะคะช่วงแรกก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของพระอภัยมณีเนี่ยเป็นหลักนะคะก็สมชื่อเรื่องนะคะชื่อเรื่องก็เรื่องพระอภัยมณีเนาะช่วงแรกก็ต้องกล่าวถึงพระอภัยมณีเป็นหลักนะคะ อ่า จนกระทั่งว่านะคะ ช่วงหลังมาค่ะช่วงหลังมาก็คือเป็นช่วงหลังจากตอนที่กำเนิดสุสาครนะคะซึ่งเป็นตอนที่เราต้องเรียนนะคะอ่าช่วงหลังมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นการกล่าวถึงในเรื่องราวของรุ่นลูกนั่นเองนะคะรุ่นลูกที่ว่าก็คือตัวของสุสาครนะคะซึ่งสุสาครเนี่ยนะคะจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะในช่วงครึ่งหลังของเรื่องแล้วก็คือตอนที่สุสาครจะโตเป็นหนุ่มนะคะอ่านะคะ ซึ่งในตอนหลังนะคะก็จะเป็นการกล่าวถึง ตัวของสุสาคร นางสมคนนะคะซึ่งเป็นคู่ของสุสาครนะคะแล้วก็เรื่องราวของพี่น้องสุสาครทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนะคะสินสมุทรที่เป็นลูกของพระธานีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ อ่าแล้วก็บรรดา ลูกสะใภ้นะคะของพระอภัยมณีอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะที่จะเป็นเรื่องราวในช่วงหลังๆนะคะอ่าอันนี้นะก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะคะของพระอภัยมณีเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของกำเนิดสุดสาครนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักตัวละครกันสักหน่อยนะคะอ่าแน่นอนเลยครับว่าสามตัวนี้นะคะนักเรียนน่าจะรู้จักกันดีนะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะคนแรกคือใครคะคนแรกก็คือ ตัวละครเอกของเรื่องนะคะพระอภัยมณีนั่นเองนะซึ่งจะถูกกล่าวถึงในช่วงแรกเนาะอย่างที่บอกไปนะคะอ่ะและบทบาทของพระอภัยมณีเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวเอกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือตอนใกล้จะจบของเรื่องใน วรรณคดีนะคะตอนใกล้จะจบเนี่ยก็จะมีบทบาทของพระอภัยมณีที่สำคัญสำคัญอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะต่อมาค่ะเมื่อพูดถึงพระอภัยมณีนะคะตัวละครทั้งสองตัวที่อยู่ข้างๆนะคะนักเรียนก็น่าจะพอเดาออกใช่ไหมว่าเป็นใครเนาะอ่ะคนแรกนะคะก็คือนางเงือกนะคะนางเงือกเนี่ยเป็นภรรยาคนที่สองนะคะของพระอภัยมณีนะคะ แต่นักเรียนจ๋าครูมีเรื่องจะบอกนักเรียนนะว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ เราเรียกเขาว่านางเงือกนางเงือกนางเงือกนะคะซะจนชินปากเลยอ่าซะจนแบบเราคุ้นหูเลยว่าอุ้ยนางเงือกนางเงือกแต่จริงๆนะคะ นางนะคะมีชื่อนะคะนักเรียนอ่านางเงือกในเรื่องของพระอภัยมณีเนี่ยจริงๆแล้วน่ะนางมีชื่อว่านาง จันทรวดีนะคะเป็นชื่อของนางจริงๆเลยนะคะชื่อว่านางจันทรวดีนะคะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น ตัวละครเนาะที่จะไปปรากฏชื่อจริงๆของนางเนี่ยจริงๆอ่ะปรากฏในช่วงแรกแล้วไปกล่าวชื่อของนางอีกทีเนี่ยก็คือช่วงใกล้จะจบเรื่องเลยนะคะอ่าจะเห็นได้ชัดอีกทีก็คือตอนที่ใกล้จะจบเรื่องนะจริงๆนางมีชื่อมาตลอดแหละแต่ว่าไม่ค่อยถูกกล่าวถึงเลยทำให้เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยรู้จักชื่อของนางหรืออาจจะไม่รู้เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าชื่อของนางจะปรากฏแค่ช่วงแรกกับช่วงหลังของเรื่องเท่านั้นนะคะก็คือจะไปปรากฏตอนที่นางนะคะถูกตัดหางนะคะ อ่าตัดหางโดยพระอินทร์นะและก็ออกบวชเป็นแม่ชีพร้อมกับพระอภัยมณีซึ่งพระอภัยมณีเนี่ยออกบวชนะคะออกบวชในตอนจบนะคะอันนี้เขาบอกไว้ก่อนเนาะและอีกเรื่องนึงค่ะนางเงือกที่จริงอ่ะน้องมีขานะคะอ่าจะบอกว่าจริงๆนางเงือกที่อยู่ในเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยนางมีขานะคะแต่ว่ารูปวาดอะไรต่างๆนานาเนาะ ตามความเข้าใจคนทั่วไปก็จะเป็นครึ่งคนครึ่งปลาตามในภาพที่เราเห็นตอนนี้แต่จริงๆนะคะถ้าในเรื่องจริงๆเนี่ยน้องมีขานะคะเป็นผู้หญิงที่มี เป็นผู้หญิงทุกอย่าง นะคะแต่มีหางเป็นปลาแค่นั้นเองนะคะอันนี้ก็คือความเข้าใจเนาะของคนทั่วไปกับขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเนาะเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องนี้เนาะต่อมาค่ะ อ่าเห็นแยกเขี้ยวยิงฟันอย่างนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะถือเป็น ภรรยาคนแรกนะคะของพระอภัยมณีและก็ทั้งคู่นะคะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือสินสมุทรนั่นเองนะคะอ่ะลืมบอกไปเมื่อสักครู่เนาะว่านางเงือกกับพระอภัยมณีก็มีลูกด้วยกันนะอ่ะก็คือสุสาครเนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของน้องนะคะอ่ะนะอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะอ่ะต่อกลับมาที่ผีเสื้อสมุทรค่ะ ผีเสื้อสมุทรนะคะเป็นภรรยาคนแรกที่บอกไปนะคะอ่าแล้วก็มีลูกกับพระอภัยมณีคนหนึ่งก็คือ สินสมุทรนะคะอ่าก็คือเป็นครึ่งคนครึ่งยักษ์นะคะซึ่งสินสมุทรเนี่ย ก็ถือเป็นลูกที่นะคะกตัญญูต่อคนเป็นพ่อมากๆเลยนะคะถามว่ากตัญญูต่อแม่ไหมจริงๆ เขารักแม่เขานะแต่ว่าด้วยความที่นะคะอ่าเหมือนมีเหตุจำเป็นจะต้องพลัดพรากจากกันก็คือต้องอยู่กับพ่อนะคะอ่าอันนี้ก็คือนะคะสามตัวละครที่นักเรียนน่าจะพอรู้จักกัน อยู่พอสมควรนะคะในเรื่องของพระอภัยมณีนะคะ ต่อมาค่ะนะคะอ่าอีกสามตัวละครนะคะที่สำคัญนะคะในตอนกำเนิดสุสาครนะคะอ่ะเมื่อกี้คือสำคัญตลอดทั้งเรื่องนะคราวนี้มาสำคัญในเรื่องราวของตอนที่เราจะเรียนก็คือ อ่าคนแรกนะคะก็คือ แน่นอนค่ะกล่าวถึงการกำเนิดสุสาครก็ต้องมีสุดสาครนะคะเป็นตัวละครในเรื่องนี้นะคะแล้วก็อยู่ในตอนที่เราจะต้องเรียนด้วยนะคะซึ่งสุดสาครเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่านะคะน้องเป็นลูกชายของนางเงือกนะคะหรือนางจันทรวดีนะคะกับพระอภัยมณีนะคะ <coughs> ซึ่งนะคะ ต้นกำเนิดของน้องเนี่ยจริงอยู่ว่าน้องเนี่ยเป็น ครึ่งคนครึ่งอมนุษย์ก็คือนางเงือกงัดนับเป็นอมนุษย์เนาะแต่ถ้าว่ารูปร่างของน้องนะคะก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์คนอื่นแต่อย่างใดเลยนะน้องไม่ได้มีหางเหมือนแม่นะคะน้องเนี่ยนะครับมี รูปร่างลักษณะเนี่ยเหมือนพ่อมากกว่าแต่น้องมีความสามารถพิเศษที่เหมือนแม่ก็คือ น้องสามารถว่ายน้ำได้ตั้งแต่วันที่น้องเกิด โอ้โห ความอัศจรรย์ของน้องอยู่ตรงนี้ค่ะคือสุสาครเนี่ยนะคะออกจากท้องแม่มาก็สามารถว่ายน้ำได้เลยนะคะอ่ะก็เป็นตามสัญชาตญาณนะเนาะก็คือนางเงือกก็เป็นครึ่งคนครึ่งปลาใช่ไหมคะ ความสามารถของปลาก็คือการดำผุดดำว่ายในน้ำได้อย่างไม่มีข้อครหาแต่อย่างใดน้องก็ทำได้เหมือนแม่ค่ะก็คือ น้องสามารถว่ายน้ำได้ตั้งแต่แรกเกิดเนาะตัวตัวเล็กๆเนี่ยนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งค่ะน้องสามารถพูดคุยกับสัตว์น้ำได้อันนี้คือความสามารถพิเศษของสุสาครนะคะอ่าที่มีเหมือนแม่นะคะแต่ว่ารูปร่างลักษณะนะคะเป็นมนุษย์เหมือนกับพ่อเหมือนกับพระอภัยมณีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะบุคคลสำคัญนะคะ อีกหนึ่งท่านในเรื่องนี้ก็คือพระฤาษีนะคะหรือในเรื่องนะคะที่จะถูกเรียกว่าพระเจ้าตานะคะอ่าก็คือตามความเข้าใจเนาะแต่ละที่ก็อาจจะมีความเข้าใจในการเรียกชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะพระฤาษีตัวนี้นะคะเป็น พระฤาษีที่อยู่บนเกาะแก้วพิสดารนะคะก็คือเป็นสถานที่ที่พระอภัยมณีเนี่ย หลบหนีนางผีเสื้อนะแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่เนาะเป็นการชั่วคราวนะคะแล้วก็พระฤาษีคนนี้นะคะเป็น คนที่มีความสำคัญมากมีพระคุณเนาะต่อทั้งพระอภัยมณีทั้ง นางเงือกทั้งสุสาครเองด้วยเนาะก็คือ นะคะคอยดูแลนางเงือกตั้งแต่ตอนที่นางเงือกเนี่ยนะคะหลบหนีกับว่าอ่าตอนที่พระอภัยมณีหลบหนีมาก็มากับนางเงือกใช่ไหมก็คอยดูแลนะคะดูแลเสมือนเป็นหลานเนาะก็เหมือนเป็นลูกเป็นหลานนี่แหละนะคะให้ความช่วยเหลือต่างๆนานาทั้งตอนที่นางยักษ์บุกเข้ามาเนี่ยก็ช่วยไล่มนต์ในการกีดกันให้ไม่ให้นางยักษ์เนี่ยเข้ามา ในเขตเกาะแก้วพิสดารได้นะคะจวบจนไปถึงนะคะ วันที่นางเงือกนะคะคลอดลูกคลอดสุสาครออกมาเนี่ย ท่านนะคะก็นะคะไปช่วยทำคลอดให้แต่แต่ ขอบอกไว้ก่อนว่าท่านไม่ได้ลงไปที่ทำคลอดเป็นหมอตำแยนะคะท่านใช้มนต์นะคะ ท่านใช้มนต์ในการช่วยนะคะในการอัญเชิญเหล่าเทวดาเอ้ยได้เอ้ยเนี่ย ให้ลงมาช่วยนะคะนางเงือกคลอดนะคะอ่าด้วยความว่าท่านเป็นพระฤาษีใช่ไหมท่านก็ไม่สามารถแตะต้องตัวสีกาได้นางเงือกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะจะมาแตะเนี่ยต้องตัวท่านเนี่ยไม่ได้นะคะท่านเป็นนักพจน์นักบวชนะคะก็เลยเหมือนกับช่วยร่ายมนต์เนาะ เชิญเทวดาบ้างแหละเรียกนู่นเรียกนี่มาช่วยบ้างแหละนะคะเพื่อให้นางเงือกเนี่ยคลอดสุสาครออกมาได้แล้วก็ยังช่วยชุบเลี้ยงสุสาครเนาะจนโต ให้ร่ำเรียนวิชาอย่างที่นักเรียนจะเห็นในภาพนะคะก็คือสุสาครเนี่ยจะห่มหนังเสือเลยเหมือนกับท่านเหมือนกับพระฤาษีเลยนะคะอ่ะ ก็คือเนี่ยสุสาครเนี่ยก็ เสมือนมีศักดิ์เป็นทั้งหลานแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระฤาษีด้วยนะคะก็คือเป็นบุคคลที่สำคัญอีกบุคคลหนึ่งแหละในเรื่องนี้นะคะอ่าจวบจนตอนจบท่านก็ยังอยู่นะคะอ่า ต่อมาค่ะเพื่อนคนสำคัญของสุสาครนะครับเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพาหนะก็ว่าได้นะคะของสุสาครก็คือ ม้านิลมังกรนั่นเองนะคะอ่าม้านิลมังกรเนาะถือเป็นสัตว์วิเศษนะคะอ่าสัตว์วิเศษเขาบอกว่าตำนานนะคะม้านิลมังกรเนี่ยนะคะมีพ่อนะคะมีพ่อเป็นม้ามีแม่เป็นมังกรนะคะอ่า นะคะ เขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดนิลลิ้นเป็นปานก็คือนะคะ ตลอดทั้งตัวของม้านิลมังกรเนี่ยจะเป็นสีนิลสีดำเงาหมดเลยทั้งตัวนะคะไม่ได้สีเขียวเหมือนในภาพที่เห็นนะคะจริงๆเนี่ยถ้าตามเรื่องจริงเนี่ย ม้านิลมังกรคือสีดำแบบดำสนิทแต่ว่าเป็นดำแบบดำเงาเงาอ่ะให้เรียนนึกภาพเหมือนความแวววาวของเพชรอ่าน้องจะดำแบบน้ำอย่างนั้นเลยอ่ะเออนะคะแล้วลิ้นของน้องก็จะดำและเขี้ยวของน้องนะคะเขาบอกว่าเขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปานคือเขี้ยวของน้องเนี่ยจะมีความแหลมคมอย่างมากนะคะและอีกข้อหนึ่งนะคะที่ นะคะน้อยคนนักที่จะรู้นะคะในวรรณคดีได้กล่าวไว้ชัดเจนว่าม้านิลมังกรไม่มีเพศนะคะอ่าถึงในการ์ตูนเอ่ยหรือใดเอ่ยนะคะจะบอกว่าม้านิลมังกรเนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นม้าใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าม้าแข่งปกติก็เป็นตัวเมีย ม้าแข่งที่เขาใช้แข่งในสนามเป็นตัวเมียใช่ไหมคะอ่าคราวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าจะกล่าวถึงว่าม้านิลมังกรเนี่ยเป็นเพศไหนกันแน่ไม่สามารถระบุได้นะคะเพราะว่าในวรรณคดีกล่าวไว้ชัดเจนว่านะคะม้านิลมังกรเนี่ย ไม่สามารถชี้เฉพาะเจาะเพศได้ จนกระทั่งว่านะคะ มีคนมาบอกว่าม้านิลมังกรเนี่ยเป็นกระเทยนะคะเป็นสัตว์กระเทยก็คือเป็นสัตว์ที่มีสองเพศในตัวเดียวนะคะอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่อง ราวของม้านิลมังกรลึกซึ้งยิ่งกว่านี้นะคะสามารถ Search Engine ลงไปใน Google Form ก็ได้หรือ Google เอ่อถ้า Google ไม่ถนัดก็หนังสือนะคะถ้าเกิดใครอยากลองอ่านเนาะอ่ะนะคะหาหนังสือมาอ่านได้จริงๆพระอภัยมณีเนี่ยมีเผยแพร่ เป็นฉบับการ์ตูนก็มีเป็นฉบับที่เขาถอดบทและกองมาแล้วก็มีเยอะแยะมากมายนะคะหรือถ้าใครไม่ชอบการอ่านก็แนะนำให้เนี่ยแหละค่ะ Google เอ่ย YouTube เอ่ยช่วยคุณได้นะคะ อ่าคราวนี้นะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการแนะนำนะคะเบื้องต้นเบื้องต้นของเรื่องพระอภัยมณีนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่อง อ่าซึ่งเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นตอนที่เราเนาะจะเข้าสู่เนื้อเรื่องของการ อ่ากำเนิดสุสาครกันแล้วเอาตอนกำเนิดสุสาครเนาะ อ่าและสำหรับตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตนะจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ